สวัสดีครับ พบกับ วิดีโอสาธิตการพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android กับผมยุทธนา แม่นผล วันนี้พบกันตอนที่ สิบหก นะฮะ เราจะเริ่มสกรีนที่ สาม นะฮะ ซึ่งเป็นสกรีนที่ เกี่ยวกับการทำแบบทดสอบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราสร้างสกรีนเข้ามาก่อน ไปที่ Add Screen ครับตั้งชื่อเป็น Quiz Q U I Z แล้วก็ตอบโอเค ครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราคุยหลักการก่อนนะฮะ หลักการของเราก็คือการที่เราทำ virtual screen สาม ตัวด้วยกันนะฮะ virtual screen ตัวแรกเนี่ย virtual screen ตัวแรกเนี่ยเราจะตั้งให้เป็น เป็นหน้าจอต้อนรับนะฮะก็จะมีรูปเข้ามาหนึ่งอัน แล้วก็มี button ซึ่งเป็นปุ่ม start เพื่อเริ่มสร้างเริ่มทำข้อสอบนะเราจะทำแบบทดสอบนะ หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะสร้างสกรีนตัวที่สองขึ้นมา เป็น virtual screen นะครับ อาจจะมี คำถามไว้ด้านบน มีเวลา ไว้ด้านบนด้วยนะครับ เป็นเวลานับถอยหลัง อาจจะเป็นคำถาม นะฮะแล้วก็ เป็นคำชี้แจงคำถามประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ตัวเลือก ตัวเลือก จะเป็นสามหรือสี่ก็ได้นะฮะ จากนั้นเราก็ไปทำ เมื่อทำข้อสอบเสร็จเราก็จะไปสรุปเฉลย อีก virtual screen หนึ่ง อาจจะมีรูปสักเล็กน้อย แล้วก็มี คะแนนที่ได้ แล้วก็ สุดท้ายเราก็กลับ ตัวหน้าจอหลัก หลักการประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวตัว virtual screen แต่ละตัวเราก็น่าจะใช้เป็น vertical ก็ได้ นะครับเราก็ครอบด้วย vertical ใหญ่ครั้งหนึ่ง หลักการก็ประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาลอง สร้างกันเลย ก่อนอื่นเลยไปที่ screen arrangement ลาก vertical มาวาง เซตให้ fill เป็น parent ทั้ง สองตัว ครับ จากนั้นลาก horizontal มาวาง สาม ตัว ครับ ตัว horizontal นี้นะครับ เราจะทำเป็น กล่องเพื่อที่จะ ให้ ให้ ให้สกรีนแต่ละสกรีนนะครับ เอาละ Fill parent ทั้งหมด ครับก็ให้เติมนะครับคือแต่ละสกรีนต้องเติมให้เต็มหน้าจออยู่แล้วนะครับ เอาละ ได้มาละ ครับ จากนั้นเดี๋ยวเราทำหน้าจอ virtual screen แรกก่อนก่อนอื่นตั้งชื่อเป็นก่อน ครับ ตัวนี้ ครอบตัวใหญ่นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น wrap wrap quiz โอเค wrap quiz จากนั้นก็ อืม start screen start quiz ก่อน start quiz screen นะ ตัวนี้ก็จะเป็น quiz screen อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น end quiz screen ครับได้มาละสามสกรีนด้วยกันนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำหน้าจอแรกนะ virtual screen ตัวแรกก่อนเอาเป็น virtual screen นะ vertical screen ไปวาง กับก็ทำลักษณะเดิมครับขยายให้เต็ม ทั้งสองตัว ครับแล้วก็เอา image ไปวางตามที่เราวางแผนไว้นะครับก็คือตัวแรกนี่จะมีรูป วางไว้ด้านบนแล้วก็มีปุ่ม start เพื่อเริ่มการทำงานของโปรแกรม เดี๋ยวเราจัดให้อยู่กึ่งกลางสักหน่อย ครับ ตัวนี้ตัว button นะครับก็อาจจะตั้งชื่อเป็น start quiz ครับ start quiz button นะฮะ โอเค รูปภาพเราอาจจะไม่ต้องตั้ง ชื่อนะฮะแล้วก็ text นะครับ เราก็จะบอกว่า เริ่ม ทำแบบทดสอบ โอเค อืม น่าจะประมาณนี้นะครับ รูปเรายังไม่ใส่นะครับไปที่ virtual screen ตัวที่สองเราวางแผนไว้ว่าจะมี อะไรบ้าง ข้อสอบนะครับข้อสอบอยู่ด้านบนแล้วก็มีเคาน์เตอร์นับถอยหลังแล้วก็มีปุ่ม ครับสามปุ่มด้วยกันเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างจาก เริ่มตั้งแต่เอาเลเวลมาวางก่อน เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเราจะต้อง เราจะต้องเอา screen arrangement ที่เป็น vertical มาวาง ครับ ปึ๊บนะกำหนด fill parent เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็เอา label มาวางตัวแรกนี่เราเป็น คำชี้แจง ครับคำชี้แจง เสร็จแล้วก็ตัวที่สองเราจะให้เป็น นาฬิกานับถอยหลัง ตัวที่สาม เราจะให้เป็น ข้อสอบ ครับประมาณนี้แล้วตัวที่สี่ก็เป็นปุ่มนะครับตัว A ปุ่ม B ปุ่ม C สมมติเอาเป็นสี่ตัวเลือกแล้วกัน ครับสี่ตัวเลือก นะฮะแล้วก็ เอาอะไรอีกนะ หมดละ ครับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเติมเอาทีหลังนะครับ button หนึ่ง เราก็ใส่เป็น A button A button นะปุ่ม A button สอง ครับเราเปลี่ยนเป็น B button ครับ button สาม เราก็เปลี่ยนเป็น C button สี่ เราเปลี่ยนเป็น D อ่ะ ด้านบนก็จะเป็น อืมเป็นข้อความ เดี๋ยวเราจะเอา จะเอาตัว ตัว label เอามาวางนะครับโดยที่ใช้ใน กำหนดใน block editor เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำตรงส่วนนี้นะครับวางไว้อย่างนี้แหละ นะแล้วก็ พวกข้อความข้อความในปุ่ม A อาจจะ เพื่อกันความสับสนนะครับก็ใส่ A ไป B ใส่ B ไป C แล้วก็ D ครับรู้สึกว่าปุ่มเราเล็กไปหน่อยนะครับ ขยายให้เต็มซะ อืม กำหนด width ให้ fill parent นะฮะ นี่เต็มซะเลย จะได้กดง่ายๆหน่อย โอเคครับ สุดท้ายเราก็ อาจจะทำ ตัว end screen นะครับ ก็ลาก label ลาก screen arrangement ที่เป็น vertical มาวางก่อน ครับแล้วก็ fill parent fill parent ทั้งสองตัว จากนั้นเราก็ ไปที่ basic นะลาก label มาวางก่อน ตัวนี้เป็นตัวสรุปนะเป็นตัวสรุปว่า เขาทำได้กี่คะแนนนะครับ จากนั้นเราก็มีปุ่มกลับ เมนูหลัก หน้าแรกอ่ะเป็นคำว่าหน้าแรกก็แล้วกัน โอเค ตัว vertical นี่ กำหนดให้ align center สักหน่อย ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเพื่อความ ชัดเจนขึ้นนะคะแนนที่ได้แล้วกัน คะแนน ที่ได้ เป็นการสรุปคะแนนนะครับ อืมเอาละเราทำได้สาม สกรีนนะครับหนึ่งนะครับเป็น เป็น start screen นะเป็นหน้าจอต้อนรับ เมื่อเราเปิดหน้าจอมาแล้วก็จะทำการซ่อนทำการซ่อนพวก พวกสองตัวนี้นะครับ ก็คือ quit screen กับ end screen นะเพื่อที่จะ กล่าวต้อนรับก่อนที่จะเริ่มจับเวลา ใน บทนี้ก็คง พักเรื่องของการออกแบบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันตอนต่อไป สวัสดีครับ